อ่ะ ออกมาดูที่นานะครับ
เดี๋ยว เอาหนุ่ยเพิ่นว่าเพิ่นมาหว่านข้าวให้ โอ้ เพิ่นมาไถนาให้แม่นบ่ ไถนาบ้านดวนมื้อนั้น
คือสิแม่น
เออ แม่นละ จูดได้บ่
มีคนมาลักจูดนาเด้อพี่น้อง เบิ่งนี่ บ่ได้ออกมานาแค่อาทิตย์หนึ่งบ่ ประมาณนี้ล่ะ น้ำก็ท่วมนะครับ แล้วก็มีคนมาจูดให้แล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ ผมบ่ได้จูดเด้อ ผมบ่ได้มาจูดเด้อนี่ครับ กำลังออกมาเบิ่ง เขาว่าน้ำท่วมก็เลยออกมาเบิ่ง แต่ว่ามันมีการโดนกำจัดวัชพืชไปแล้ว แล้วไม่ขึ้นไอ้นี่ด้วย
บ่ขึ้นโพน
ไม่ขึ้นโพนด้วย ไม่ขึ้น เขาเอิ้นหยังดอกภาษาไทยเนาะ ผมเอิ้นบ่ถืก คือคันแม่นไฟมันลามเนาะพี่น้อง มันต้องขึ้นโพนนะครับ มันก็ต้องไหม้ไปทั่วน่ะ อันนี้ในขอบในฝั่งเนี่ยมันไม่ไหม้เลยนะ เนี่ย เหมือนมีคนมาจัดการให้อย่างดี หรือเขามาจุดผิดที่ ฮะ
หลง
หลงเออ
หลงบ่ หลงนาเจ้าของ
บ่ อาจจะเป็นการรับจ้าง มาจุดนาให้แหน่เว้ย จุดหญ้าให้แหน่ ก็เลยมาจุด จุดแล้ว เพราะว่าแหน่บ่แม่นนาเฮาเลย ไปจุดจั่งใดล่ะซั่น เรียบร้อยเลย
ลาวสิว่าจุดมันก็บ่ไหม้ไปดอก ลาวสิว่าติ
สงสัย
สิให้มาไถอ้อมมาเฮ็ดหยัง จุดมันก็บ่ไหม้ไปไสดอก เพราะว่าเขาหว่านข้าวเบิดแล้ว ลาวสิว่าติ หรือ เลยจุดเลย
หรือเจ้าของรถไถเขามาจุดให้ <laughs> อ้าว เจ้าของนาไม่รู้เรื่องเลยนะครับเนี่ย เจ้าของนามาถึง ว่าจะมาดูว่าเขาบอกว่าน้ำมันท่วม ก็เลยมาดู พอมาดูปุ๊บ
นั่นเห็นบ่ นี่ นั่น ไหม้ขึ้นไปหั้น มันก็ยังไหม้ขึ้นเพียงหั้น มันบ่ได้ขึ้นโพนขึ้นหยังเลย
อ้าว
มันมีคนมาจุดแล้วก็ดับไฟให้เรียบร้อย
ไม่ได้เลยนี่ ผู้ใดจุดแสดงโตเด้อ สิซื้อน้ำส้มให้กิน บ่ได้ว่าหยังนะครับ แต่สิซื้อน้ำส้มให้กินนะครับ เอ้ย มีคนจัดการให้เรียบร้อย ดีนะ เขาบ่มาหว่านข้าวไถแล้วเรียบร้อย เจ้าของออกมาแหม นาเจ้าของคือแล้วแล้ว รอดูอีกสัก 2-3 วันนะครับ ถ้าคืนนี้ฝนไม่ตก ก็น่าจะยุบลงอยู่ เพราะว่าน้ำในบ่อมันยังอยู่ลึกกว่าตรงผืนดินนาอยู่ ฝนตกแค่ 2 คืนนะครับเนี่ย ปกติตรงนี้เป็นที่ราบสูงนะครับ น้ำมันจะไม่ถึงง่าย แต่ปีนี้เพิ่งจะมิถุนา วันที่ 1 มิถุนาเนี่ย น้ำถึงแล้วเรียบร้อย เสียงกบเสียงเขียดร้องออบแอบออบแอบเลย เขาหว่านกันหมดแล้วครับนี่ ตรงนี้ก็หว่านแล้ว ที่ติดของเรานี่ เหลือแต่เรานะครับ ในเขตรอบๆ นี่เหลือแต่ผมคนเดียว นอกนั้นเขาหว่านกันหมดแล้ว
เจ้าของคาแต่ยากกันงานอยู่ในร้าน คาแต่ซ่อมรถให้พี่น้องอยู่
ก็เรามัน
บ่ได้เฮ็ดฮอดนา เพราะว่าน้ำท่วม
เรามันมีกิจการเนาะ
โอ้
มันไม่มีเวลาว่างนะ ไม่ค่อยว่างนะครับท่านผู้ชม แต่การทำนาเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ยากหรอก เจ้าของนาเป็นผู้จัดการอยู่แล้ว เนี่ย ปกติน้ำบ่อนี้นี่ นู่น
มาเบิ่งมื้อนั้นอยู่ก้นสระ มาฮอดมื้อนี้
มาวันนี้เต็มบ่อแล้ว
เต็มบ่อแล้ว กองไฟเลย
ทุกปีนี่พุ้นได้เดือนสิงหาพุ้นได้เพิ่นจั่งสิมีน้ำนี่ นาตรงนี้นี่ปกติทุกปีใส่ปุ๋ยข้าวครั้งเดียวนะครับ คือน้ำมันจะมาช้านะครับ มันจะได้น้ำช้า ต้องรอฝนอย่างเดียว แต่ปีนี้ฝนดีครับ แต่ว่าเงิดอยู่อย่างหนึ่งอะ ผู้ใดมาจูดนาให้ข่อยนี่ล่ะ แม่ลงไปแล้วทีแรกบ่ได้สังเกตได้ แนมไปแนมมา อ้าว มันคือเป็นตอดำๆ วะ เออ บัดเบิ่งไปเบิ่งมา โอ้ มันมีการโดนเผาไฟแล้ว
เขาว่าเอาหนุ่ย
เนาะ
เออ
แล้วคือบ่ให้ลาวฟังซะ
กะลาวมื้อนั้นลาวบอกว่าลาวมาไถนาให้ปู่บ้านดวนอยู่ เออ เขาสิว่ามื้อนั้นล่ะ ลาวสิจูดมื้อนั้นล่ะ คันบ่เอาหนุ่ยก็เอานาดล่ะ สองคน
แต่ไอ้นาดมีโอกาส เพราะไอ้นาดลาวสูบยาแล้วมีไฟแช็ก แต่เอาหนุ่ยบ่มีไฟแช็ก เฮ้ย สิยืมลุงบ้านดวนบ่ ไอ้ล่ะ ให้ลองจุดของหมอต้อยเบิ่งแหน่ สิว่า
แม่นอยู่ ลาวก็ยืมไฟแช็กใน
หมอว่าให้มาไถอ้อมไว้เนี่ย ข้อยไถอ้อมเฮ็ดหยัง มันเหลือแต่ของหมอผู้เดียว เพิ่นสิว่าติ อ่ะ รออีก 2-3 วันครับ รอดูว่า ถ้าฝนไม่ซ้ำนะ ถ้าฝนไม่ลงมาอีกก็น่าจะหว่านได้ แต่ต้องหม่าข้าวหว่านนั่นแหละ เพื่อเร่ง
ดินมันแฉะ
เออ ดินมันเย็นแล้วนะครับ คนแก่บอกว่าดินมันเย็นแล้ว มันต้องหม่าให้มันแตกปากจาบนะครับ แตกปากจาบ เขาจะฟังเราออกไหม แตกปากจาบ
ให้มันงอก
ให้มันงอกนะครับ เนี่ย อย่างนี้ก็อันตรายนะ มันย้อนแสง มันอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ คือมันยังอ่อนแล้วน้ำมาท่วมอย่างเงี้ย กลัวหอยเชอรี่ หอยเชอรี่
ขนาดเขาหาไปขายว่าซั่นก็ยังจะมีอยู่ หอยก็ได้
ผู้ที่หว่านก่อนก็ใช่ว่าจะได้เปรียบนะครับ นู่น น้ำท่วมหมด ขาวหมดนู่น นั่นคือเสียข้าวปลูกไปแล้วแหละ ถ้า 4-5 วันน้ำไม่ยุบก็เน่า เออ หว่านก็นี่สิหว่านมื้อวานมื้อก่อนนี่ล่ะคือ ของป้าแตงป้าเหียนนี่ เบิ่งของป้าม่วนเบิ่ง หว่านก่อนเฮา หว่านหว่างอาทิตย์ที่แล้วนี่มั้ง
เอาซ่อนเขาสิว่าบักต๋อยมันบ่เฮ็ดนาบ่ มันจะปล่อยให้น้ำท่วม เขาสิว่าจังซี่
คันแม่นยากจังซี่ ปีหน้าปล่อยให้คนอื่นเฮ็ดเลยเด้นี่ <laughs>
นาน้อย
ขอไร่ละสามกระสอบ เออ เดี๋ยวข้อยสิมาเฮ็ดให้เบิ่งดอก ผู้ใดหว่านก่อน ต่อให้ก่อนโลด
มันบ่เฮ็ดนาบ่ มันจะปล่อยนามัน
พู้น ผู้อยู่เลิกๆ พู้น ขาวจานพานอยู่นั่น สิเอาน้ำออกป่องใดนั่น เอา แล้ว แต่ของลุงที่เขียนของอันนี้นี่ ลาวได้เปรียบแล้ว ลาวหว่านจนข้าวลาวแข็งหมดแล้วเนาะ เขาหว่านตั้งแต่ก่อนเพื่อนนะครับ ข้าวเขาต้นแข็งหมดแล้ว แต่แนมเบิ่งแล้วก็ โอ้ ได้หลายอยู่ดอก ความเสียหายน้อยอยู่ แต่ของลุงก้อนน่ะเสียเลยล่ะ ของลุงก้อนบ่เห็นยอดเลยเด้ น้ำขาวจานพานเลย มา ไป กลับบ้านเราดีกว่า ค่ำแล้วนะครับ